นะฮะและอันดับ2สำหรับ #BestOf Non Bas in 2020 นั่นเองก็คือเป็นแฮชแท็กที่แฟนคลับของเหล่าบรรดาน้องแฟนๆน้องบาสสุรเดชหรือว่าบาสเด็กอ้วนที่แท้จริง
อืม
ที่ออกมาแชร์ moment ของตัวเองว่าในปีนี้เนี่ยมี moment ไหนที่เกิดขึ้นแล้วประทับใจแต่ละคนบ้างแฟนคลับแต่ละคนก็แบบว่าแชร์
อืมอืม
moment เหล่านั้นเลยนะครับรวมถึงรูปภาพที่ชอบที่สุดในปีนี้ด้วย ซึ่งก็มีทั้งซึ้งทั้งอบอุ่น ได้ชื่นชมพัฒนาต่างๆของบาสในปีนี้แล้วก็เลยต้องบอกว่าน้องอ่ะเป็นเด็กคนหนึ่งที่มาไกล พี่รู้ไหมว่าเด็กคนเนี้ยที่ชื่อบาสสุรเดชอ่ะ
อืม
ตูมเห็นตั้งแต่ตอนไหน
ตอนไหน
ให้ทาย
ไม่รู้
หนูเห็นตั้งแต่วันที่ พี่โอสตาร์ฮันเตอร์ ที่จะเป็นคนที่เขาสร้างบาสทุกวันเนี้ย
อืมอืม
นั่งคุยกับน้องที่สตาร์บัคที่เอสพนาดแบบที่น้องไม่เคยรู้จักอะไรเกี่ยวกับวงการบันเทิงเลย
รอกี่ปีมาละ
โห นานมาก2-3 ปีแล้ว
มันนานแล้วเหรอ
นานนะ แต่ว่าในหลังจากที่วันต่างหลังจากที่น้องเปรี้ยงอ่ะ
อืม
ตูมเห็นพัฒนาการน้องตั้งแต่เดือนเกี้ยวเดือนใช่ไหมแล้วน้องมาออกรายการตูมจนถึงทุกวันเนี้ยตูมเข้าใจเลยว่าทำไมบาสถึงเป็นที่รักของทุกคนในทุกวันเนี้ย
อ่า ทำไมวะเออเล่าให้พี่ฟังดิ
นางเป็นเด็กที่เสมอต้นเสมอปลาย
อืม
และเป็นเด็กที่ขยันฝึก เด็กที่ไม่เป็นน้ำเต็มแก้วอะพี่มันเป็นเด็กที่ไปได้ไกล
อืม
เวลาสอนเวลาพูดอะไรอะฟังแบบตั้งใจฟังจริง ๆ เล่นก็คือเล่นแต่เวลาตั้งใจทำงานคือตั้งใจทำงาน นี่คือสิ่งที่หนูรักในตัวน้องคนนี้
อืม เวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยให้คนอื่นฟังเคยตัวเองเคยฟังบ้างไหม
คือตูมอ่ะเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะ ไม่ใช่เพราะว่าเป็นคนที่รับฟังแต่แก้วรั่วก็คือ
อันดับที่หนึ่งนะครับ